สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รีแอค รำไลฟ์ใน ค่ำคืนของ วันที่หกซึ่งตอนนี้เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วนะครับเพราะว่าเราไลฟ์ในตอนเที่ยงคืนนะครับ วันนี้นำทุกท่านเข้าสู่รายการไลฟ์สดนะครับด้วยดนตรีไพเราะไพเราะในเพลงเดี่ยวลาวแพนนะครับขิมเดี่ยวขิมนะโดยช่องวิเศษดนตรีช่องนี้มีดนตรีไพเราะมากมายถ้าใครชอบดนตรีไทย นะครับดนตรีไทยโบราณโบราณต้องไปที่ช่องนี้เลยนะครับ โอเค เอาละ วันนี้อย่างที่บอกไว้เราจะมา รีแอค การแสดงที่มีชื่อชุดว่ากาแฟนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เช่นเคยครับการมาไลฟ์สดใน YouTube นะครับ Krujeep จะไลฟ์เป็นชุดชุดการแสดงไลฟ์เสร็จแล้วก็พักเบรกเพื่อที่จะตั้งไลฟ์ใหม่เพราะฉะนั้นอาจจะมีการเข้าๆออกๆหน่อยก็ อย่าว่ากันละกันเนาะเพื่อความสะดวกในการรับชมเพราะว่าถ้า Krujeep ไลฟ์ยาวเลยหลายๆชุดการแสดงมันก็จะมาอยู่ในคลิปเดียวกันบางทีคนหาไม่เจอแล้วบางที Krujeep ต้องไปตัดต่อใหม่อะไรใหม่ก็จะเสียเวลานะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติผู้สร้างงานอย่างเช่นคลิปนี้กาแฟก็กาแฟนะครับสวัสดีคุณแบงค์คุงสวัสดีคุณณัฐพลครับสวัสดีคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับในช่องทางนี้นะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอขอบคุณนะครับช่องวิเศษดนตรีกับเพลงเดี่ยวขิมในเพลงลาวแพนไพเราะไพเราะนะครับสวัสดีพรอุมานะครับเอาละ เดี๋ยวเราไป รีแอค การแสดงที่วันนี้เนี่ยเขาเพิ่งจะส่งผลงานไปของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ลูกศิษย์ครูปิ๊กนะ แล้วก็ มีคนแจ้งมาบอกว่าวันนี้เขาส่งผลงานไปเมื่อตอนช่วงบ่ายแต่ Krujeep เนี่ยติดภารกิจนะครับเลยไม่สามารถที่จะมาดูแล้วก็ไลฟ์แล้วก็ รีแอค แบบสดๆได้สวัสดีมหาธาตุศิริณัฐพลสวัสดีธนงศักดิ์ครับ Krujeep ครับ รีแอค วงโปงลางลุ่มน้ำเชิญอาจารย์ทีได้ไหมอ่ะส่งคลิปมานะจ๊ะคอมเมนต์มาอ่ะค่ำคืนนี้เราจะมีชุดการแสดงดังต่อไปนี้นะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งกาแฟแล้วก็พักเบรกหลังจากนั้นก็จะมีประกำเทวเดียของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์แล้วก็พักเบรกแล้วก็มีวงโปงลางออนซอนศิลป์นะครับเพราะฉะนั้น Krujeep จะไลฟ์พักเบรกไลฟ์พักเบรกเป็นเป็นชุดๆไปเพื่อไม่ให้ชุดการแสดงมันมาอยู่รวมกันในคลิปเดียวแล้วเวลาหาเนี่ยหลายๆคนบ่นว่าหาไม่เจอเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหมอลำเดี๋ยว Krujeep อาจจะไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้นะครับในเพจนะครับหมอลำไม่สามารถไลฟ์สดใน YouTube ได้เพราะโดนลิขสิทธิ์นะครับโดนช่อง เอ่อโดนขีดปิดช่องเลยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมการแสดงที่มีชื่อชุดว่านาฏยานิพนธ์กาแฟของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นผลงานนาฏยานิพนธ์ล่าสุดเพิ่งจะโพสต์วันนี้เลยวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับรีแอค ไลฟ์สดไปเมื่อตอนประมาณบ่ายสองนะครับแต่ Krujeep ไม่ได้ดูแสงพิพัฒน์สวัสดีครับพี่สิทธิ์สวัสดีครับโอเคไปเราไปชมการแสดงนาฏยานิพนธ์ชุดกาแฟกันแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายทั้งนี้อาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดงและย้ำอีกครั้งครับนี่คือรายการเพื่อความบันเทิงแต่อาจจะสอดแทรกการวิจารณ์เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่รายการวิชาการนะครับไป มีเสียงเหมือน เหมือนคลื่นน้ำ อืม เปิดโชว์มา เป็นไฟมาจากด้านหลังและเป็นเงาเงาอ่ะสวยถือว่าเปิดโชว์ได้น่าสนใจ เฮ้ย ทำไมเพลงเหมือนฮอบบิทเลย ดื้อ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  <laughs> เพลงเหมือนฮอบบิทเลยเป็นเพลงแล้วใช้เหมือนแอคคอร์เดียนหรือแบบ หีบเพลงอ่ะ อันนี้น่าจะสื่อถึง ความเป็นตะวันตกมะมีเหมือนแม่ครัวมีเหมือนเชฟมีเหมือนแบบชุด maid เออโอ้เลิศชุดนี้นะเก๋ในเรื่องของทรงผมนะคุณดูสิเป็นถ้วยกาแฟชุดอ่ะให้ก่อนใช้ผ้าชีพงชีฟอง น่าจะเป็น contemp น่าจะเป็นร่วมสมัย อ่ะดนตรีแล้วมีความเป็นป่าเมื่อกี้มีความเป็นสายน้ำ มีความเป็นลาตินอเมริกาหรือจะสื่อถึงการแสดงถึงความเป็นอเมริกาใต้จากตะวันตกจากยุโรปอะไรหรือเปล่า ขออนุญาตกินกาแฟไปด้วยนะคะ อืม เปิดโชว์ได้ดี สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ อ่าอ๋อ เฮ้ย New Look ราชภัฏเชียงใหม่ปกติรีแอคงานของราชภัฏเชียงใหม่มีแต่วิถีชีวิตเนิบเนิบนับนับที่ฉันทราบแน่ๆมีแต่เหนือเหนือ เนิบเนิบอ่ะ อันนี้เขาทำ production ถ่ายทำในสตูหรือใน stage บนเวที บันทึกไว้ก่อนอันนี้เหมือนทำอะไรเก็บกาแฟป่ะเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยหน่าย จินตนาการว่านักแสดงสามารถเป็นทั้งต้นกาแฟเมล็ดกาแฟ เฮ้ย เอ้ามีเสียงฉาบ มีเสียงขลุ่ย สื่อถึงความเป็นล้านนาเหรอ ยังไง ภาคเหนือปลูกกาแฟอะไรอย่างงี้เหรอ ดนตรีเบาจัง เออ มีความผสมผสานระหว่าง <laughs> ผสมผสานทำไมฉันต้องพูดเหน่อ มีความผสมผสานระหว่าง ตะวันตกตะวันออก และหรือความเป็น Northern ความเป็นล้านนา แหมชุดเขาดูเซ็กซี่นะ แบบใส่แล้วดูเน้นจังเลย อเมซอน <laughs> อเมซอนเป็นสปอนเซอร์เหรออ่ะถึงว่า อ่าเข้าเข้าออกออกเป็นแนวร่วมสมัย เป็นแบบแนวบันดงบัณฑิตอ่าสะโพกมาว่ะ ความสบายตาให้ความละมุนให้ กินป๊อปคอร์นไปด้วยฮะ บันเทิง สวัสดีค่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จสวัสดีจ้าน้องดรีมวรัญญาสวัสดีจ้าโบ๊ทสวัสดีจ้า จำได้สิจ้าลูก ลูกโบ๊ทอ่ะเออ มีการ stretch เออความฟาดเป็นไง เฮ้ย new look จริงๆ new look ราชภัฏเชียงใหม่ว่ะเฮ้ย สมัยนี้แข่งกันที่ production แข่งกันที่ choreograph ไม่พอนะครับเสื้อผ้าหน้าผมการดีไซน์ total look ของโชว์ ต้องจึ้งนะ บอกเลย เพราะคนดูไม่ได้มีแค่พวกเราดูกันเองนะครับอย่างน้อยมีรายการ Krujeep ที่เอานำมา react เผยแพร่สู่สาธารณชน อ๋อ แต่ยังไม่ค่อยเห็นท่ารำที่เป็นนาฏศิลป์ไทยนะ อ่ะมีบ้างแล้วเริ่มมีวงมีอะไรแล้ว เห็น movement เป็นแบบร่วมสมัย ลูกโบทอัปเดตชีวิตหน่อย อืมโพสสวยอะไรอ่ะเก็บกาแฟเหรอ อ่ะมีการ pause หยุดนิ่งเป็นกลุ่มอ่ะให้คนเดียวโซโล่ สร้างจุด full stop ให้กับโชว์นะ อืม อืม ผสมผสานความเป็นล้านนาความเป็นร่วมสมัยแสดงว่าเขาอาจจะสื่อถึงตะวันตกเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยไปสู่เมืองเหนือไปปลูกกาแฟที่เมืองเหนืออย่างนี้ป่ะ เออ เฮ้ย composer ดนตรีก็ดีบ้านไหนทำเนี่ยสตูดิโอไหนทำเนี่ย ดนตรีดีนะ <laughs> แหมแต่อันนี้ erotic ไปนิดนะลูก ทำอะไรคั่วคนกาแฟเหรอหรือยังไง ฮะผ้าออกมาทำไม ผ้าถือสื่อสื่อถึง น้ำกาแฟเหรอหรือยังไงหรือสีสันของกาแฟ สีออกน้ำตาลคั่วแล้วชงแล้ว ออกมาเป็น อเมริกาโน่อย่างนี้เหรออเมซอนเขารักฉัน เออ เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อคนชงกาแฟในแก้ว <laughs> เออ อ่ะนมมาลาเต้หรือเปล่า อเปรสโซ่ลาเต้ เอานมเอาครีมเทียมมาผสมอ่า โอเคแหมมือไวมากเลยนะลูกชมไอ้เจ้าตัวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยผูกผ้าปุ๊บ เป็นโดมผ้าสวยงามเออเลิศ อ๋อ คอสตูมสบายตาดีว่ะดูอุ่นๆ ดูแล้วฉันหิวกาแฟเหรอ เออ แม้แต่รู้สึกเน้นโพกนะอ๋อเขาตัดเป็นกางเกงเหรอนึกว่านึกว่ากระโปรง อืมถุงกาแฟ โอ้ <laughs> อเลิศมี dry ice อยู่ข้างใน แล้วเทน้ำเข้าไปแล้วเป็นเหมือนควันพุ่งพล่านขึ้นมา โอ้ ถอดผมได้ เออเลิศ เออเลิศให้ให้ เฮ้ยฉันยอมใจนะ คือเอางี้ เข้าใจการเล่าเรื่องนะคุณจิ๊บว่าเขาเปิดโชว์มาได้ดีนะทุกคนว่าไหมอันเนี้ยเป็นสีน้ำเงินน่าจะสื่อถึงการเดินทางล่องนาวาล่องเรือมามีเสียงทะเลเสียงน้ำ เดี๋ยวลองไปอ๋อมี description นี่งานแรงบันดาลใจมาจากน้ำกาแฟที่เป็นเครื่องดื่มแนวคิด เมล็ดกาแฟจากใช่ไหมการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย โอเค อันนี้คือลายนามของผู้สร้างสรรค์ผลงานนะขอขอบคุณคาเฟ่อเมซอน <laughs> กาแฟป่า กาแฟฉุนจะ <laughs> โอ้โห มีสปอนเซอร์เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านกาแฟนี่เองอ่ะชื่นชมนะครับเป็นกำลังใจให้คุณที่ว่าแปลกใหม่ดีเก๋อ่ะ อาจจะแบบว่าโอเคมีการเล่าเรื่องราวที่แบบ ตรงไปตรงมาง่ายๆมองโอ้โหทำผมเป็นแก้วกาแฟเชียวยี่ว่าเขาก็เป็นความเก๋ของเขาอะนะเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆลูกๆน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่มีโอกาสจะเดินทางไปพบหานะครับและลำปางนะฮะถ้าไม่ผิดพลาดก็อาจจะได้เจอเจอกันนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและขอขอบคุณช่องนาฏยนิพนธ์กาแฟด้วยจ้ะพักไลฟ์แป๊บ